One Way Mirror วัสดุที่เป็นมากกว่ากระจกเงา พร้อมสร้างความมหัศจรรย์ให้กับพื้นที่ กระจกเงาที่ไม่ได้เป็นแค่กระจกเงาธรรมดา เรียกง่ายๆว่าเป็นกระจกสองด้านนั่นเอง ซึ่งหากเรามองภายนอกก็จะดูเหมือนกระจกโปร่งแสงมองทะลุหนึ่งด้านทั่วไป แต่ขณะเดียวกันหากมีความสว่างของแสงไม่เท่ากันอีกด้านจะไม่สามารถมองเห็นเราได้ ดังนั้นหากพูดถึงหลักการของแสง กระจก One Way Mirror มีค่าสะท้อนค่อนข้างสูงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความโปร่งแสงน้อยลง เมื่อความสว่างไม่เท่ากันในระหว่างพื้นที่ ก็จะทำให้เกิดมุมมองที่แตกต่างกัน ส่งเสริมให้บริเวณพื้นที่นั้นดูกว้างขึ้น พร้อมกับเพิ่มความส่วนตัว แถมยังกลายเป็นวัสดุที่มีลูกเล่นน่าสนใจอีกด้วย คุณสมบัติพิเศษนี้เอง จึงทำให้กระจก One Way Mirror ได้รับความนิยมในการไปใช้งานกันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตามโรงแรม รีสอร์ทระดับไฮเอนด์ หรือใช้เป็นประตูฉากกั้นแบ่งสัดส่วนพื้นที่ ไอเดียสำหรับการนำกระจก One Way Mirror ไปใช้งาน เหมาะสำหรับการใช้งานภายใน เช่น ใช้กับฉากกั้นอาบน้ำ ฉากกั้นแบ่งพื้นที่ประตูระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น หรือห้องนั่งเล่นกับห้องรับประทานอาหาร นอกจากนั้นยังสามารถปรับใช้ในกรณีที่ต้องการให้เป็นกระจกเงาทั้งสองด้านได้ สามารถสั่งทำเป็นกระจกเทมเปอร์ กระจกลามิเนต เพื่อเพิ่มความปลอดภัยได้ สำหรับการเช็คว่าเป็นกระจกเงาหรือกระจก One Way Mirror นั้นก็ไม่ยาก ในกรณีเป็นกระจกเงาธรรมดา เมื่อนำนิ้วไปจิ้มที่กระจก เงาในกระจกจะเกิดเป็นช่องว่างกับนิ้วเรา ในกรณีเป็นกระจก One Way Mirror เงาในกระจกกับนิ้วเราจะสัมผัสกัน ในอดีตกระจก One Way Mirror ถูกใช้ออกแบบกับห้องสืบสวนสอบสวนหรือห้องประชุมต่างๆ ที่ไม่ต้องการให้คนด้านในมองเห็นด้านนอก เพื่อความเป็นส่วนตัว แต่กลับกัน คนด้านนอกสามารถมองเห็นคนที่อยู่ภายในห้องได้ แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาให้กระจก One Way Mirror มีลูกเล่นที่สามารถทำให้เกิดมิติในการใช้งานมากขึ้น และดีไซน์ได้หลากหลายในแต่ละพื้นที่เช่นเดียวกัน